คิดดู
ตาติดเชื้อในกระแสเลือดนะ กลัวตายไหมตอนนั้น
โอ้กลัวดินอนคิดจน มานอนที่บ้านนั่นแหละ
อืม
ผลสุดท้าย
คิดยังไงบ้างอะตอนที่นอนที่บ้านอ่ะ
เราว่าหายจะหายหรือเปล่าเนาะ
อ่า
ความดันขึ้น200อ่ะ
สมมุติถ้าไม่หายเนี่ยคิดอะไรต่อทีนี้
โอ้ยทำหายก็ตายก็ตายอย่างเดียว
ทำใจได้ไหม
ทำใจได้บอกว่ามันถึงเวลามันไปก็ไปแหละ เราคิดอย่าง
ไอ้ยะ ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ไปเอง
แบบ เราคิดอย่างนั้นน่ะ
อืม
เรามันคิด ว่าจะอยู่ตลอดไม่ได้หรอก
อืมอืม
ถ้ามันจะไปมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนก็มั้งเราคิดดูนะ
อ๋อมีโอกาสได้ทบทวนอยู่
ค่าไถ
อ่า
ไร่ละ20ไร่ละ200
ครับผม
คิดดูไร่ละ200เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อืม
รอบที่สอง
ค่าอะไรอีก
ไปปั่นหน้าปั่นหวานที่
อ่า
อันนี้ไร่ละ230
โอ้แพงกว่าไถอีกนะ
เอ้าก็แพงกว่าเนาะ
อืม แล้วมีค่าอะไรอีกทีนี้
แล้วค่าคนหวานอ่ะไร่ละ100อ่ะ
อ้าว <laughs> สาม
คนหวานอันนี้นะ
อ่า
คิดดู
สามค่าแล้วนะ
คิดดูแค่นี้เลยนี่เราดูอ่ะ
อ่า ว่ามันจะเท่าไหร่นะ
มันจะเท่าไหร่คิดดูอ่ะ
อ๋อครับผม แต่ก็ต้องทำนะ
ไม่ทำไม่ได้
สวัสดีครับคุณตา วันนี้ขี่จักรยานไหว
ขี่ทุกวันเลยนะ
ทุกวันเลยนะ วันนี้คุณตามาทำอะไรที่คอกวัวครับ
นี่จะมาเปิดไฟ
จะมาเปิดไฟ
จะเอาหญ้าให้
ให้วัวกินนะอ่ะเชิญเลยครับคุณตา ไปเปิดไฟเอาหญ้าให้วัวกินเลย แล้วได้อะไรมาในกระเป๋านี่
เนี่ยกระเป๋าจะเอาฟืนไปหุงข้าวอีก มีทุกอย่าง
<laughs> เอาเชิญเลยครับคุณตาโอ้กระเป๋าใส่ฟืนนะ
นี่ไม่สบายหลายวันแล้วเนี่ยเพิ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาเอง
คิดถึงวัวแน่นอน
เขาบอกว่า ที่แรกตอนแรกไปฉีดยาไปหาหมอไปคลินิก หมอตุ้ย
อ่า
เขาบอกว่าโอ้ติดเชื้อ
ติดเชื้อคิดถึงวัวไหมคุณตา
โอ้คิดจริงอยู่นะ
อันนี้เพิ่งออกมาหามันใช่ไหมนี่
ออกจากโรงฉีด วันสุดท้ายเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแล้ววันนี้วันแรกที่มาหาวัวนะ
นี่วันแรกเลย
อ้าวเชิญครับคุณตาเชิญครับ80แล้วนะ
<laughs>
แล้วก็เพิ่งหายป่วยมานะ พอเดินได้ฟื้นปุ๊บนี่ มาหาวัวเลย
มาทันที
<laughs> อ้าวผมถามจริงนะป่วยๆเหนื่อยๆนี่คิดถึงวัวไหม
เอ๊ะถึงเหมือนกันเลย
คิดว่ายังไงบ้างครับคุณตา
ว่ามันจะไป ยิงหญ้ายังไงนะไว้ก่อน
เอาฟางออก
ไม่ใช่เอาไว้นี้เลย นี่มัน สุดท้ายแล้ว
คือ มื้อสุดท้ายแล้ว
เอาฟางรองไว้ก่อน
เอาฟางรองข้างล่างนะ
เออ
แล้วก็เอาหญ้าข้างบน
เออถูกแล้ว
ทำไมทำอย่างนั้นครับคุณตา
ถูกแล้ว <laughs> อ่ะเพราะว่ามันกิน
ทำไมทำอย่างนั้น
ไปมากินครั้งเดียวเอง กินหญ้า
ครับผม
วันนี้พอหมดหญ้าแล้วก็เอาฟางต่อก่อนกลางคืน
หมดไหมมาตอนเช้าเกลี้ยงเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยงเท่าไหร่แล้วมันก็อย่างว่าแหละ
มันก็พอได้กินนะ
เออมันได้กินหญ้าเยอะ
ครับผม โอ้โหฟางคุณตาใกล้จะหมดแล้วนี่
ไม่หมดแล้วนู่นที่ ผ้าขาวๆนี่ใช่หมดเลยแหละ
อ๋อคุณตาอัดไว้กี่ร้อยก้อนครับนี่
เยอะ 150
150ก้อน
ใช่
ตอนนี้เหลือวัวอยู่4ตัวนะ
เออ
ได้ขายบ้างยังช่วงที่ผ่านมา
ไม่ขายตอนนั้นแหละ
เท่าไหร่ครับคุณตา
ไม่ได้เรื่องแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่อยากจะพูดแล้ว
ไม่อยากจะพูดเรื่องราคาเลยใช่ไหม
เออ
ถูกมากสิถ้างั้น
ราคามันตกต่ำเกิน
ตัวละเท่าไหร่ที่คุณตาขายไปล่าสุดนี่
3 ตัวล่าสุดนี้3 ตัว 20,000ค่ะ
3ตัว 20,000 นะ ก็เฉลี่ยไปตัวละเกือบ 7,000 นะคุณตานะ
ใช่
ตัวใหญ่ไหมครับคุณตา
เอ้ยมันกำลังเอ้ยสาวๆเนี่ยมันจะขึ้นแล้วแหละ
อ๋อ ครับผม อันนี้คือฟางที่คุณตาจะรองไว้ด้านล่างนะผู้ชมครับ
เออ
เสร็จแล้วก็จะเอาหญ้าไว้ด้านบน
เออ
อันนี้หญ้ากินนี่ไหมคุณตา
หญ้านี่ตอนแรก เต็มนี้อยู่ตรงนี้ด้วย
อันนี้ไม่ อันนี้หญ้าสายพันธุ์อะไร
มัน พันเขาเรียกพันอะไรไม่รู้เนี่ย
กินนี่ไหม
เดมไม่รู้
ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรทั้งนั้น <laughs> แต่ว่าวัวกินแน่นอน
<laughs> เห็น
อันนี้ปลูกใช่ไหมนี่
บุกเนี่ย วานอะไร3 กิโลป่ะ กิโล100 กว่าเนี่ย
ครับผม โชคดีนะ ยังมีหญ้าที่เราปลูกนะคุณตานะ
เออ เอาไปเลย เย็นดีนะอ่ะ
คุณตาบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้นะ ดูท้อง
มาดูท้องเพิ่งจะได้กินเองวะ <laughs> เพิ่งจะมาจากวัด
<laughs> ผู้ชมครับ คุณตาเขาบอกว่า ดูท้องก็พอใช้ได้
<laughs>
<laughs> ทำไมคุณตาถึงว่าอย่างนั้น
มันแวบเนาะมันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
มันแฟบใช่ไหมครับคุณตา
เออ อันนี้หันหัวเข้ามาเปลี่ยนทางนี้หันหัวมานี่ ถอยหน่อยถอย หัวเข้าไป มันกินช่องนี้
อ๋อมันรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันที่ใครที่มันใช่ไหมนี่
เออ มันกินร่วมกันไม่ได้หรอก
ครับผม ผมเชื่อว่าคุณตากำลังมีความสุขแล้วนี่
<laughs>
<laughs> ถูกไหมครับคุณตา
เออ
เห็นวัวได้กินนะ เจ้าของก็มีความสุขไปนะคุณตานะ ถ้าไม่มีลูกมาช่วยเกี่ยวเนี่ยผมว่างานใหญ่เลยนะ
แต่ว่าจะได้ เพราะหญ้ามัน นั่นสวนใหญ่นั่นแหละ
อ๋อ
แต่ใหญ่ไปสูงนั่นแหละ
ครับผมหญ้าเราไม่ยากเท่าไหร่เนาะ
ไม่ยากเท่าไหร่มันมีสองสวน
อืม ครับผม
เดี๋ยว
ตกลงปลูกหญ้าให้วัวกับ
สวนข้างบน
ทำนาอันไหนดีกว่ากันครับคุณตา
โอ้ยทำนากันเห็นกันเนี่ยทำนา ปีนี้ยังไม่ นายังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยหมดเป็น20,000 30,000แล้วนะ
ทำนานะ
ไปใช้อะไรจ้างหมด
อืม
ก็ทำตัวเองไม่ได้นี่
ครับผม จดไว้แล้วนะ20,000นะ ยังไม่รวมปุ๋ยนะ
ยังไม่รวมปุ๋ย
กี่ไร่ครับคุณตา
ทำทั้งหมดนี่18
18 ไร่
ไม่ใช่ทาง ภาคงน18 ไร่
อ่า
มาทางนี้ทางนู้น6 ไร่ ทางนี้ 4 ไร่
24 รวมเป็น40 ไร่
<laughs>
เฮ้ย30 40 ไร่แล้วกันนะอ๋อหมดไปแล้ว20,000 บาท
โอ้ย มันจะกว่านั้นก็มั้งเราไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ อืม
ไหนไถรอบแรก ค่าไถ
อ่า
ไร่ละ20ไร่ละ200
ครับผม
คิดดูไร่ละ200เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อืม
รอบที่สอง
ค่าอะไรอีก
ไปปั่นหน้าปั่นหวานที่
อ่า
อันนี้ไร่ละ230
โอ้แพงกว่าไถอีกนะ
เอ้าเราแพงกว่าเนาะ
อืม แล้วมีค่าอะไรอีกทีนี้
แล้วค่าคนหวานอ่ะไร่ละ100อ่ะ
อ้าว <laughs> สาม
คนหวานอันนี้นะ
อ่า
คิดดู
สามค่าแล้วนะ
คิดดูแค่นี้เลยนี่เราดูอ่ะ
อ่า ว่ามันจะเท่าไหร่นะอ๋อครับผม
มันจะเท่าไหร่คิดดูอ่ะ
แต่ก็ต้องทำนะ
ไม่ทำไม่ได้
อันนี้หญ้าอะไรครับคุณตา
นี่ยาพวกที่ทำงานแล้วก็เอามาไว้
อ๋อ
พวกที่เอาอะไรพักอะไรพักใช้อะไรนั่นแหละ
ครับผม
เขาทำงานแล้วเขาแกะเอา หญ้าออก
อืมอืมคุณตาครับหญ้าที่คุณตาให้นี่คุณตาคิดว่าวัวกินอิ่มไหม
อิ่ม เขาดูตอน มันหมดหญ้านี่ก็อิ่มแล้วแหละ
ท้องแน่นเลยใช่ไหม
นี่มันยังไม่ได้กินน้ำ
อ๋อ
มันรอกินหญ้าอยู่
ครับผม ถ้าเกิดว่าเขากิน หญ้าเสร็จแล้วเขาก็จะกินน้ำ อืม ถ้าได้กินน้ำนี่ท้องป่องแน่นอน
บอกแล้ว มันก็อิ่มหน่อยเลยเนาะ
ครับผม พออยู่ได้นะคุณตานะ
เราจะได้
แล้วได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
ส่วนนึงก็ปลูกอยู่
ไม่คุณตาได้เอาวัวไปผูกข้างนอกบ้างไหม
ไม้
ขังคอกอย่างนี้เลยนะ แล้วไม่เป็นโรคขาอ่อนแรงบ่
ก็ดูแถวนี้แหละแถวนี้แล้วหว่านปุ๋ยยาขึ้นหมดเต็มนี่ไปเลย
อ๋อครับผม
รอบทางรอบเลยเมื่อกี้หว่านหมด
อืมอืม
เพราะมันเหลือน้อยแล้วไอ้งัว
โอ้โหผู้ชมครับหญ้าเยอะเหมือนกันนะคิดว่าน้อยๆนี่
ไม่เยอะไม่เยอะไม่น้อยหรอกเยอะอยู่
อ๋อ
เห็นว่า
มีโอกาสได้ซื้อหญ้าบ้างไหมนี่
ไม่ครับไม่ซื้อ
แล้วได้ขายบ้างไหม
เขาก็หาซื้อเยอะแต่เราไม่ขายเรากินให้มันเหลือเลย
อ๋อ กินให้มันเหลือเลยนะ อ๋อแสดง
ก็ ขอซื้ออย่างนี้
กระสอบแล้วเท่าไหร่คุณตา
มันเป็นกระสอบไว้ในยาวอย่างนี้เป็นมัดอ่ะ
มัดแล้วเท่าไหร่
แล้วก็ไม่เอาไม่แพงแล้ว20 เซนเลย
อ๋อ ครับผม มัดละ20 บาทนะ ถ้ามีโอกาสได้ขายนะ แต่ส่วนมากคุณตาบอกว่าให้กินเหลือๆไปเลย
เหลือไปเลย จริงนะมันได้ขายเลยแหละ
<laughs> อืม เป้าหมายของเราก็คือปลูกไว้ให้วัวเราเนาะ
บอกว่าให้เรา
ครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะ
แต่ถ้าตอนฤดูแล้งเนี่ยคนก็ขอก็ให้เขาด้วยกิน เป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
แบ่งเขากินด้วย
ทำไมฤดูแล้งต้องให้ วัวกินหญ้าต้องซื้อให้กินครับคุณตา
ดูทุ่งนามีที่ไหนอ่ะ มันแล้งกันดู
อืม อืม
หญ้ามันแห้งหมดอ่ะ
ครับผม ทุ่งนาก็มีแต่ทุ่งนาจริงๆนะ
โอ้
<laughs>
มีทุ่งนาจริงๆเหรอ
ไม่ได้มีหญ้าเลยนะคุณตานะ
ปีนี้ยิ่งมันมีเลยแล้งตลอดอ่ะ
ฝนไม่ตกเลยนะคุณตาเนาะ ปกติฝนจะต้องตกให้หญ้างอกบ้างเนาะ
ปีนี้เนี่ยปีไม่มีกินเลยเรา
อ่า
หรือว่าเรามีหญ้าอยู่ที่บ้านสำรอง
ครับผม
เข้ามาแล้วก็เกี่ยวไว้เสือมัน
อืมอืม
พอสมควรอยู่
หญ้าเหลือเฟืออยู่เนาะคุณตานะ พอยิ้มได้เนาะมีหญ้าให้วัวกินเนาะ
พอยิ้มได้พอยิ้มได้เยอะ
<laughs> คุณตาครับอันนี้วัวสายพันธุ์อะไรครับนี่
โอ้ยไม่รู้พันธุ์หรอก
พื้นบ้านเราไหม
แต่ว่าพื้นบ้านอยู่
วัว วัวไทยกลางเนาะ
แต่ว่ามันติดมานิดหน่อยอันนี้แบบนี้มันติดมายังไง
ใช่ครับ อืมอืมเลี้ยงง่ายไหมคุณตา
ง่าย
ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเคยได้ซื้อหัวอาหารซื้อรำให้กินไหม
ลำซื้ออยู่
มีรำอยู่นะ
แต่หัวอาหารไม่ซื้อแล้ว
หัวอาหารไม่มีนะ ทำไมต้องเสริมรำครับคุณตา
เอ๊ะ ลำมันก็บอกว่ามันทำเป็นขี้ไหลอย่างงี้มันขี้ ย้อยๆมาเนี่ยเราว่ากินลำก็จะมาขี้แข็งนะเราคิดดูเองหรอก
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงดีไหมรำ
นั่นก็พอใช้ได้เยอะ
พอใช้ได้นะครับ คุณตาชอบ พูดคำว่าพอใช้ได้นะเออดีนะคุณตานะ มันไม่ดีมากไปไม่ดีน้อยไปเนาะ
มันไม่ดีมากหรอก
เออแต่ว่าพอใช้ได้
พอใช้ได้
จบเลยนะคุณตานะ คำพูดนี้กลางดีนะคุณตา <laughs>
แต่ว่าคิดอย่างนั้นมันพอใช้ได้ก็เอา
ครับผม ไม่ต้องคิดว่าจะรวย
ไม่ เรื่องไว้ไม่หรอก
คิดว่าพอใช้ได้นะ
พอใช้ได้ พออยู่พอไป
<laughs> ถูกต้องครับคุณตา ตอนนี้หายไข้ยังครับคุณตานี่ ดีขึ้นยัง
ไข้หายวันเดียวแต่ว่าเขาบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
อ๋อ
เชื้อเขา ไปเจาะเลือดออกมาเนี่ยเขากวดเห็นมันขาวๆอ่ะ
อืม โชคดีเนาะ
พอออกมาจังหวะนี้บอก หมอตุ้ยก็บอกเอ้ยตา
ที่ไปหาหมอเลย
เรี ยบร้อยก็บอกเลย ตอนมันเป็นไข้มาเนี่ยหนาวสั่นเลยแหละ
อืม
ขี่รถเกือบจับรถไปอยู่อ่ะ
ครับผม
คิดดูอ่ะ
ตาติดเชื้อในกระแสเลือดนะ กลัวตายไหมตอนนั้น
โหกลัวดินอนคิดจน มานอนที่บ้านนั่นแหละ
อืม
ผลสุดท้าย
คิดยังไงบ้างอะตอนที่นอนที่บ้านอ่ะ
เราว่าหายจะหายหรือเปล่าเนาะ
อ่า
ความดันขึ้น200อ่ะ
สมมุติถ้าไม่หายเนี่ยคิดอะไรต่อทีนี้
โอ้ยทำหายก็ตายก็ตายอย่างเดียว
ทำใจได้ไหม
ทำจะได้บอกว่ามันถึงเวลามันไปก็ไปแหละ เราคิดอย่าง
ไอ้ยะ ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ไปเอง
เราคิดอย่างนั้นน่ะ
อืม
เราไม่คิด ว่าจะอยู่ตลอดไม่ได้หรอก
อืมอืม
ถ้ามันจะไปมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนก็มั้งเราคิดดูนะ
อ๋อมีโอกาสได้ทบทวนอยู่ แล้วได้คิดถึงอดีตเก่าๆไหม
คิดต้องคิดแล้ว
มีโอกาสได้คิดไหมหรือว่าคิดอย่างอื่นคิดแค่ว่า
คิดอย่างอื่นแล้วคิดว่า เราอยู่อย่างนี้ถ้ามันเป็นยังไงยังไงถ้ามันเป็นมาของไม่เกิดให้มันเกิดก็เกิดไป
อ่า